พุทธวจนะ ภพเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภพทั้งหลายหลายอย่างเหล่านี้คือ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าภพ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทาน ความดับ ไม่เหลือแห่งภพ ย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มรรค อันประกอบด้วยองค์แปด อันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทา ให้ถึงความดับ ไม่เหลือแห่งภพ ได้แก่ สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ 1. ภพ สถานที่อันวิญญาณ ใช้ตั้งอาศัย เพื่อเกิดขึ้น หรือเจริญงอกงามต่อไป 2. กามภพ ที่เกิดอันอาศัย ดินน้ำลมไฟ 3. รูปภพ สถานที่เกิดอันอาศัย สิ่งที่เป็นรูป ในส่วนละเอียด 4. อรูปภพ สถานที่เกิดอันอาศัย สิ่งที่ไม่ใช่รูป 2. ความมีขึ้นแห่งภพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวอยู่ว่า ภพ ภพดังนี้ ภพย่อมมีได้ ด้วยเหตุ เพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า อานนท์ ถ้ากรรมมี กรรมธาตุ เป็นวิบากจักไม่ได้มี แล้วไซ กามภพ จะพึงปรากฏ ได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า กรรมธาตุคือ ธาตุอันสาม ดินน้ำลมไฟ อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยาง สำหรับหล่อเลี้ยงเชื้องอก ของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหา เป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วย ธาตุชั้นสาม กรรมธาตุ การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมี รูปธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มีแล้วไซ รูปภพ จะพึงปรากฏ ได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า รูปธาตุเป็นเหตุให้เกิดรูปภพ อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยาง ของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลาย มีอวิชชา เป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลาง การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ ต่อไป ย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมี อรูปธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มี แล้วไซ อรูปภพ จะพึงปรากฏ ได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อรูปธาตุ เป็นนามธรรม เช่นสมาธิระดับอากาสา อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยาง ของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลาย มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นประณีต อรูปธาตุการบังเกิดขึ้นในภพใหม่ ต่อไป ย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ภพย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้แล 1. กรรมธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ 2. รูปธาตุ สิ่งที่เป็นรูปในส่วนละเอียด 3. อรูปธาตุ สิ่งที่ไม่ใช่รูป เป็นนามธรรม เช่น เวทนา สัญญา สังขาร 3. ความมีขึ้นแห่งภพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวอยู่ว่า ภพ ภพ ดังนี้ ภพย่อมมีได้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่า พระเจ้าข้า อานนท์ ถ้ากรรมมี กรรมธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มีแล้วไซ กรรมภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หาไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นอย่าง ของพืช ความเจตนาก็ดี ความปรารถนาก็ดี ของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้ว ด้วยธาตุชั้นสาม การบังเกิดขึ้น ในภพใหม่ต่อไป ย่อมได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมี รูปธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มีแล้วไซ รูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นอย่าง ของพืช ความเจตนาก็ดี ความปรารถนาก็ดี ของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วย ธาตุชั้นกลาง การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมี อรูปธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มี แล้วไซ อรูปภพ จะพึงปรากฏได้แลหรือ หาไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยางของพืช ความเจตนาก็ดี ความปรารถนาก็ดี ของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วย ธาตุชั้นประณีต การบังเกิดขึ้น ในภพใหม่ ต่อไป ย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ภพย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้แล